สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดบางเตยกลางนะคะตำบลบางเตยกลางอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะคะก็สืบเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะคะแอดก็ได้มาขอโชคขอลาภที่นี่นะคะแอดก็ได้นำธูปเสียงทายมาจุดนะคะได้หมายเลข 476 นะคะตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากชมคลิปย้อนหลังนะคะแอดจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ ก็เดี๋ยวแอดขออนุญาตกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ขอโชคขอลาภก่อนนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็มาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ไปพร้อมกันกับแอดเลยนะคะ50ก็มาเอาธูปตัวเลขไปจุดกันนะคะ ตัวนี้เนาะ ขอแม่นๆอีกนะคะตาไข่งวดนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ แอดขออนุญาตตั้งธูปเป็นจอเล็กนะคะคุณผู้ชมทางบ้านจะได้รับชมไอ้ไข่ไปพร้อมกันนะคะ ชมบรรยากาศภายในวัดบางเตยกลางไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับไอ้ไข่ที่วัดบางเตยกลางนะคะแอดก็มาขอโชคขอลาภทั้งหมด9ครั้งนะคะ ก็เข้าไปทั้งหมด6ครั้งนะคะ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่เป็น FC กันมานานก็น่าจะรู้นะคะว่าไอ้ไข่วัดบางเตยกลางแม่นจริงค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชมเลขหางประทัดที่ทางวัดได้จุดไว้กันก่อนนะคะ ก็มีหมายเลขตามนี้นะคะ หมายเลขตัวแรกก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลข9นะคะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นตัวที่2ไปพร้อมกันเลยนะคะ
เอา มานั่งเลยนะ เข้ามา เดี๋ยวลูกศิษย์จะออกมาอยู่เนี่ย ทำไก่อยู่ไป
หมายเลขตัวที่2ก็คือหมายเลข8นะคะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นตัวที่3ไปพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้คือผ้ายันของแท้เลยนะคะ ที่ได้นำมาจากวัดสะสี่มุมนะคะ ผ้ายันของไอ้ไข่นะคะ
เช้ารีบลุกมาตั้งข้าว ตื่นแล้วตี 4อะก็นอนเรื่อยไปเรื่อยไปแล้วเอาตั้งเตา
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
พระเข้าไปด้วยเปล่าไม่รู้ไม่ได้ไป